สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน โอ้ยชีวิตนั่งก็อยู่แต่กับรถทุกมือเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม วันนี้นะคะสาวดำก็ไปที่ขอนแก่นนะคะ ไปขอนแก่น เสร็จแล้ว รถไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆก็เหยียบไม่ออก ค่ะไม่เคยเป็นเลยนะคะเหยียบไม่ออกเลยโอ้ยไม่เคยเป็นเลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ตามปกติจะใช้เวลาวิ่งประมาณ ชั่วโมง ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะนะจากบ้านมาวันนี้ใช้เวลาวิ่งตั้ง5 ชั่วโมง ไปรับเงินนะคะไปรับเงินนะคะก็บอกตามตรงว่าไปรับเงินนะคะ ไปรับเงินที่ถูก53นั่นแหละจ้ะแล้วก็วิ่ง5ทีนี้พอไปรับเนี่ยทีนี้รถเนี่ยมันวิ่งไม่ออกอะดูสิเนี่ยกลับมาสาวดำกลับมาเนี่ยเพิ่งจะมาถึงเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้นั่งอยู่บนรถ5 ชั่วโมงเต็มๆเลยไปถึงขอนแก่น พอนั่นปุ๊บเอาโทรศัพท์เป็นอีกโอ้โหสาวดำปวด เสียนเวียนพฤหัสเลย โทรศัพท์ก็เป็นอีกแล้วเป็นแห้งอีกแล้ว สาวดำก็เลย แวะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ทีนี้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ก็จะได้เอาไอ้ ซิมไอ้0813673267เนี่ยไปใส่ที่เครื่องใหม่ ทีเนี้ยพอใส่ที่เครื่องใหม่ปุ๊บนี่ก็สาวดำก็ยังไม่เล่นไม่เป็นยังไม่ถนัดยังไม่ชินใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะมีการขัดข้องบ้างล่ะวันพรุ่งนี้นะคะต้องบอกแฟนคลับให้รู้ก่อนนะคะ สาวดำไปซื้อเครื่องใหม่มานะคะไปซื้อเครื่องใหม่มา 8,000 กว่าบาท แล้วก็ ทางคนขายนะเขาก็ เอาอะไรนะเอา Gmail ใส่รหัสใส่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ใส่เครื่องใหม่แต่สาวดำยังเล่นไม่เป็นค่ะยังเล่นไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ก็บอกแฟนคลับตามตรงนะคะเพื่อที่จะให้แฟนคลับรู้สาวดำอาจจะมัน คือสาวดำ อาจจะ ยังไม่คล่องยังไม่เก่งยังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะนะคะ คือมันยังไม่เข้าที่ เพราะฉะนั้นสาวดำก็เลยถือโอกาสบอกแฟนคลับไว้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะคะจะได้รู้จะได้เข้าใจว่า สาวดำน่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ จะได้รู้นะคะจะได้เข้าใจว่าสาวดำน่ะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเล่นยังไม่เป็นเล่นยังไม่เก่งยังไม่คล่อง อาจจะกุกกุกกักกัก แน่นอนล่ะสงสัยเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ไม่รู้ <laughs> ถึงจะเล่นเป็นถึงจะทำเป็น นะคะไอ้เครื่องที่สาวดำใช้อยู่นี่ก็ มันก็หลายปีแล้วเนาะมันก็ สมควรเปลี่ยน ทีนี้พอเปลี่ยนเนี่ย ที่สาวดำพูดอยู่เนี่ยเขาเปลี่ยนคนขายเขาก็เปลี่ยนให้แล้วน่ะนะคะ แต่ทีนี้ว่าสาวดำยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านยังไม่เก่งยังไม่คล่องไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ ก็เลยบอกสาวดำก็กลัวว่าแฟนคลับจะ หงุดหงิดแล้วก็งงเอ๊ะทำไมพี่สาวดำ ไม่ค่อยรับหรือว่าเล่นอะไรยังไงตอบไลน์ตอบอะไรเนี่ยยังไม่เก่งยังไม่คล่องแน่นอนค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขุกขักแน่นอนต้องกราบขออภัยนะคะ แต่กว่าจะถึงวันหวยออกมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วล่ะนะคะ ก็ให้เขา สอนมาบ้างแล้วนะคะเรื่องโทรศัพท์ นะคะทีนี้ไอ้เรื่องที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่ว่าโอนเงินทางไลน์อ่ะ พรุ่งนี้สาวดำจะต้องเอาโทรศัพท์มาที่ธนาคาร ให้เขาทำให้นะคะ เขาจะได้สอนให้ว่ากดตัวไหนส่งตัวไหนอันเก่าสาวดำก็เป็นแล้วเก่งแล้วคล่องแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนี่ยมันก็จะต้องมึนงงแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันก็ประมาณอาทิตย์เดียวมันก็คงจะรู้แจ้งเห็นจริงแล้วล่ะเนาะแฟนคลับเนาะ ก็จะเลยมารายงานตัวให้แฟนคลับทราบนะคะ นี่ถือว่ารายงานตัวให้ท่านทราบนะคะว่าสาวดำซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ แล้วก็เอาซิมนี่แหละ 0813673267 นี่แหละ ไปใส่เครื่องใหม่ทีนี้เครื่องใหม่สาวดำยังไม่เก่งยังไม่คล่องไม่รู้ ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยอาจจะขลุกขลักก็ต้องกราบขออภัยนะคะเพราะว่าสาวดำก็บอกแฟนคลับแล้ว เรียนให้ท่านทราบแล้วว่าโทรศัพท์ใหม่ อาจยังไม่เก่งยังไม่คล่องอาจจะกุกกุกกักกักก็ต้องกราบขออภัยมานี อุ้ย <laughs> เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนั้นก็บอกแฟนคลับฟังให้เข้าใจเนาะถ้าเข้าใจแล้วก็จะได้อ๋อแกยังคงเล่นไม่เป็นยังเล่นไม่เก่งยังเล่นไม่คล่อง นะคะทีนี้พอเดี๋ยวพอโทรศัพท์อันใหม่มันนั่นขึ้นมาเนี่ยสาวดำก็ไม่รู้นะว่าไลน์มันจะขึ้นมานำกันบ่อันไอที่ของแฟนคลับอ่ะ <laughs> ไอที่เราเคยเล่นกันอยู่เนี่ย นะคะ อันที่เดี๋ยวแต่ไม่เป็นไรสาวดำเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แต่ว่าเดี๋ยวสาวดำจะบอกแฟนคลับเองว่าของใครของใครที่ว่า มีหลักฐานอะไรก็ให้ส่ง มาใหม่ใช่ไหมล่ะไอ้ก็ส่งที่สำคัญสำคัญนั่นแหละ นะเราก็ส่งแค่ไอ้ส่งที่ ไอ้ใบที่เรา ซื้อมาน่ะ ตามต่อ5 งวดน่ะก็ต้องส่งไอ้ใบงวดเมื่อกี้เนี่ยมานะคะ ก็เหลืออีก3 งวดนะเหลืออีก3 งวดของเราที่ตามต่อ5 งวดน่ะ อีก3 งวดเนี่ยมันจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย โอ้ แล้วก็ แฟนคลับที่ส่งมา 5,000 น่ะ ก็เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วสาวดำจะอัดคลิปลงบอกอีกครั้งหนึ่งว่า มันเด้งขึ้นไหมถ้าเด้งขึ้นแล้วอะไรแล้วหรือยังไงเดี๋ยวสาวดำก็จะบอกแฟนคลับนะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจกันเพื่อที่จะไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำทำอะไรก็สาวดำทำชัดเจนอยู่แล้ว นะคะ ไม่นั่นเนี่ยซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็บอกแฟนคลับย้ายซิมไปใส่โทรศัพท์ใหม่ก็ยังเล่นไม่เป็นอะไรไม่เป็นแล้วทีนี้ ที่ว่าไลน์แฟนคลับน่ะ ของใครก็เด้งขึ้นมาบ้างอะไรยังไงเนี่ยนะคะสาวดำก็จะได้บอกอัดคลิปลงไปบอกแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งว่าทุกท่านให้ ส่งไลน์มาใหม่นะให้ add ให้ไลน์ให้ส่งหลักฐานที่เราโอนเงินกับ ไอ้ที่ใบโอนเงินและกับใบธนาคารของแฟนคลับนั่นแหละให้ส่งมานะอย่างนั้นนี่สาวดำก็จะได้บอกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก่อนนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มีอะไรเราก็บอกกันเนาะจะได้ไม่งง จะได้ไม่งงนะคะวันนี้สาวดำก็ โอ้ยนั่งอยู่บนรถไอ้พ่อไอ้แม่เมื่อวัน แนวสาวดำก็ไม่เคยขับรถช้าเนาะเพราะว่ามันเป็นติดนิสัยที่เราต้องขับรถเร็ว ใช่ไหมล่ะไม่งั้นไม่ทันงานก็จนติดมาเท่าทุกวันเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นพอไม่รู้เครื่องเป็นอะไรเนี่ยสาวดำงงมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะแฟนคลับเนี่ยดูสิเหยียบมิดไม้เนี่ยดูดิเนี่ยมาเท่าไหร่เนี่ย40 60สูงสุด60แฟนคลับลองคิดดู แล้วมันจะ บางครั้งก็เหยียบไม่ออกเลยเหยียบได้อยู่40เนี่ยตอนนี้60เนี่ยแฟนคลับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้60เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเร็วมาแล้วได้60แล้ว วันนี้หมดวันอ่ะมันได้40อ่ะแฟนคลับเราคิดดูแล้วระยะทางจากบ้านสาวดำไปขอนแก่นเนี่ยประมาณ160กิโล ใช้เวลาวิ่งตั้ง 3-4-5 ชั่วโมงอ่ะ โอ้ย ลองแฟนคลับมาเป็นสาวดำที่จะปวดหลังปวดเอวขนาดไหนเนี่ยโอ้ย แล้วกลับมาอีกเนี่ยดูสิ ไอ้ แล้วโทรไอ้รถนี่ก็เป็นแกเหยียบไม่ออกแม่จะนางว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นกับเครื่องอะไรสาวนางไม่รู้พรุ่งนี้ก็จะได้เอารถมาเช็คอีกนะคะ แล้วก็โทรศัพท์ก็แห้งโทรศัพท์ก็อยู่ๆก็จอดับอยู่ๆก็จอดับ ทีนี้ส่งอะไรก็ไม่ไปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดก็เลยมาซื้อใหม่เสียไอ้เขาเรียกเขาว่าอะไรนะ128ความจำเหรอหรือ128จิกอะไรเขาก็ไม่รู้แหละนะเขาบอกคนขายนะ เขาบอกว่าเอาเนี่ยความจำเยอะที่สุดแล้วพี่ว่างั้น ค่ะสาวดำก็ซื้ออันนั้นแหละไอ้ที่เขาว่าความจำเยอะๆนั่นแหละ นะคะ ก็เลยบอกแฟนคลับสบายใจแล้ววันนี้ นึกขึ้นได้ตอนแรกนึกไม่ได้หรอกพอนึกไปนึกมาเอ๊ะนึกขึ้นได้เอาถ้าเกิดว่า เอาซิมมาใส่โทรศัพท์เครื่องใหม่พรุ่งนี้แล้วเราก็ยังเล่นไม่เป็นแล้วแฟนคลับก็จะ อะไรยังไงเนี่ยก็เลยบอกไว้ก่อนนะคะบอกแฟนคลับไว้ก่อนจะได้รู้ว่า พี่สาวดำแกทำไมตอบช้าแกทำไมไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยอ๋อแกเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันก็ธรรมดาแหละเนาะเพราะว่าเรามันรุ่นนี้แล้วเราก็ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้ว่าต้องใช้เวลา เนาะไม่ใช่เด็กๆวัยรุ่นเขาจะได้จำนู่นจำ นี่ไอ้นั่นโน่นนี่นั่นเนาะ เลยบอกมาอัดคลิปลงให้แฟนคลับได้รู้ว่า มันเหตุผลเป็นอะไรยังไงแกโทรศัพท์ถึงไม่รับมั่งหรือว่าถึงอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวแฟนคลับก็จะงง สาวดำก็บอกเลยจะได้ไม่งงสงสัย นะคะดูสิเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้เวลา 1 ทุ่มจะครึ่งแล้วแฟนคลับดูสั้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม 7:22นั่นก็คือ 1 ทุ่ม 22แล้ว นะคะ เอาออกมาแล้วโอ้รถออกแล้วเนี่ยเหยียบได้60แล้วเห็นไหม เหยียบได้60แล้วโอ้ย เนี่ย นะคะโตโต้เห็นไหมคะหลับอ๋อมองไม่เห็นแล้วมืด อาบน้ำให้ลูกสัก3ตัวแล้วก็เอามาหมดเลยทั้งซาร่าทั้งยาย่าทั้งโตโต้ ก็วันนี้ทั้งสาม คนเลยมาทั้งสาม อันมานะแล้วทิฟฟี่อยู่บ้าน <laughs> ทิฟฟี่ไม่มาวันนี้ เรียกขึ้นรถเขานั่งเฉยแสดงว่าเขาไม่มาแสดงว่าแม่จะเดินทางไกลเพราะทิฟฟี่ก็ไม่เคยขี่รถทางไกล แต่ยาย่ากับซาร่าเนี่ยโอ้ยคุณเลยจากจังหวัดระนองคุณมาถึงขอนแก่น บางทีก็นู่นหาดใหญ่ พวกนี้สมบุกสมบันกับแม่ตลอดเลย <laughs> นะคะก็หวังใจแล้วกันว่าทุกๆคนเราคงจะได้โชคได้ลาภกันนะ ขอให้เข้าทุกงวดด้วยเถอะ เนาะ แต่การซื้อก็ต้องซื้อให้เป็นนะคะ แต่ตัวตรงน่ะเราก็ซื้อ เยอะสักหน่อยไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าตัวกลับก็ ให้มันกะว่าถ้ามันออกตัวกลับเหมือนเมื่อกี้นี่แหละถ้ามันออกตัวกลับก็ให้เราอย่าขาดทุน นะคะ แล้วเลขวิ่งก็ไม่ควรพลาดเลขวิ่งอ่ะ นะคะ ไม่มันมีแค่2ตัวเท่านั้นเลขวิ่งไม่เข้าบนก็เข้าล่างไม่เข้าล่างก็เข้าบน นะคะยังไม่เคยนั่นเลย ยังไม่เคยผิดนะคะ ก็ บางทีมันก็เข้าล่างบางทีมันก็เข้าบนบางทีมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลขวิ่งน่ะ เราก็กันไว้แล้วค่ะซื้อมันทุกตัวแหละในนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ซื้อทุกตัวเกิดว่ามันไปออกตัวที่เราไม่ซื้อนี่เขาก็ไม่คืนเงินนะเพราะเขาถือว่าออกในซองของเขาแล้วนั่นน่ะ นะคะให้เข้าใจจ้ะ อ๋อแฟนคลับโทรมาถามก็ดีค่ะไม่เข้าใจแต่ว่าสาวดำพูด ชัดชัดแจ้งแดงแจ๋แล้ว บางทีเลขบนไปออกล่างเลขล่างไปออกบนนี่เขาก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ เขาก็ถือว่าของเขาเข้านะคะ เราก็สมมุติว่าเลขล่างอย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ออก มันออก53เนี่ยแต่เขาให้มา35ใช่ไหม เราก็ซื้อเราซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าบางทีมันบนไปออกล่างล่างไปออกบนเราก็ซื้อกันเนี่ยค่ะ เราก็กันสิอย่าให้ นั่น เราก็ไม่ต้องเสียเปรียบเขาไงเกิดว่าสมมุติว่าอายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเขาให้ล่าง86เอาแต่มันไปออกข้างบนเนี่ยเขาก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะ เขาก็ไม่คืนให้เรานะสาวดำถึงเป็นห่วงถึงได้ ลงคลิปพูดบ่อยๆคือให้แฟนคลับเข้าใจ เราซื้อโอ้ยอะไรเนี่ยรถ มาด ไฟไทยกับบ่มีอีพอเจ้า ฮะ ไฟไทยกับบ่มี สร้างเป็นแท้ ไฟใส่กับบ่ซื้อใส่เนาะไฟไทยหลอดละ100 บาทหรือจังใดนี่ล่ะซื้อใส่มาอีพอ ต้องเข้าใจนะคะ สาวดำจะตัวสาวดำจะซื้อแบบนี้จ้าจะซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างใช่ไหมล่ะ ตัวตรงนะก็ นั่นแหละค่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติตัวตรง 1,000ตัวกลับกับ500มันออกตัวกลับเราก็ไม่ขาดทุนแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้เกิดว่าบนออกล่างล่างออกบนเราทีนี้เราก็ซื้อนั่นเลย เราซื้อบน แล้วก็ตัวล่างเราก็มาซื้อเป็นบนด้วยกัน ไม่ให้มันหลบได้แต่มันเข้าของเขาทุกงวด นะคะสมมุติว่าเราซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าถ้าหวยออกมาเอ้าทำไมเลขบนออกล่างเลขล่างออกบนนี่เขาก็ไม่คืนเรานะ เขาก็ไม่คืนเรานะเอ้าฟังดีๆนะคะ เขาก็ไม่คืนเรานะ นะคะเขาถือว่าหวยเขาเข้าเหมือนเดิมจ้า นะคะโอเคนะจ้าแฟนคลับที่รักจ๋าตัดสินใจดีๆจ้า ก็ไม่ใช่ของสาวดำนะคะสาวดำก็เป็นห่วงเนี่ยสาวดำก็อธิบายให้ท่านเข้าใจ นะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องไปนั่นเราซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างถ้าดวงวาสนามีก็ถูกก็แค่ก็คิดแค่นี้ก็โอเค แต่สาวดำแค่สาวดำดักไว้หมดแหละ ดักไว้หมดนะคะดักไว้หมด ถึงยังไงเราก็ต้องได้ สาวดำคิดอย่างเงี้ยยังไงเราก็ต้องซื้อหมดทุกตัวให้มันออกมาตอนไหนก็ไม่ให้มันพลาดขอให้มันออก ในใบของเขาเนี่ย โอเคจ้า โชคดีนะคะ